อ๋อสบายดีพี่น้องเบิดสู่ทุกคนตอนนี้มาฮอดแก่งกะเบาเลยพี่น้องแหม่ ตอนนั้นก็ฟังไทยพี่น้อง ฟังไทย สถานที่ท่องเที่ยวแก่งกะเบาพี่น้อง พ่อหวันสิพาเลาะเบิ่ง เอ่อ งามลมก็ลมก็มาฝนก็สิตกเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ข้างหลังพี่น้องงาม แม่น้อยมันขึ้นไปเถอะ ขึ้นไปเทิงนะ ก็น้องนัด อ่าบรรยากาศ ธรรมชาติงามพี่น้องเอ้ยเย็นเย็น รอบหน้าพ่อหวันสิพาพี่น้องลงมาเที่ยวอีก งามเนาะพี่น้องเนาะ ย่างขึ้นก็เมื่อยเติบเลยพี่น้องเอ้ย ฟังคนกับฟังไทยพี่น้อง เอาโอเคพี่น้อง ขึ้นไปกินข้าวทั้งเฮือนกันพี่น้องเอ้ย น้องชายเพิ่นมาแล้วเพิ่นโทรมาบอก ตะกี้นี่ว่ามาฮอดเฮือนแล้วให้ขึ้นไปว่าซั่น เออก็ใกล้ๆประมาณ ประมาณร้อย สองร้อยเมตรนี่แหละพี่น้องแต่แต่ตาได้ลงไป แต่ไอ้แก่งนี่ไปหาเฮือนเพิ่นประมาณ ประมาณอัน ร้อยสองร้อยลักเออสองร้อยเมตรนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิเฮ็ดก้อยปลากินพี่น้อง นะฝนสิตกอ่ะคนก็กลับเมื่อเพิ่นล่ะพี่น้อง โอเคพี่น้องไปเจอกันที่เฮือนนะพี่น้องเนาะ อืม เมืองธรรมศาสตร์อ่างามงามงาม ยังลูก โอ้มีการ ล้างข้อแล้วน้องนัด
สบายดีพี่น้อง
แม่น้อยเพิ่นกำลัง แม่น้อยเพิ่นก็ยัง ยังส้มส้มมงหูบอยู่
ถ่าย
ใครเนี่ยมันใกล้
นัดมันถ่าย
ถ่ายรูปงามบ่น่ะให้เบิ่งแหน่
มันใกล้น้องนัดถ่ายฮะ
นัดถ่ายไกลโพดสวัสดี
สบายดีพี่น้อง
ให้กล้องหน้า <laughs> ถ่ายรูปโซ่พี่โซ่พี่น้องว่างามบ่ เออ เอ้าถ่ายก็เพื่อเสือขาวเหรอ <laughs> เบิ่งพี่น้องข้างหลังบ่นั่น
เขาถ่ายใกล้ดังมันถ่ายไกล เอานัด ไปได้พ้นไปทำ
อ้าวไปได้ได้ลูกชายเจ้ายังบ่ฮอดเฮือน
ไปลูกน้ำบ่ทันมานะต้นหอมนอนนะ
ต้นหอมนอนแล้วมึง
ต้นหอมนอนนะบรรยากาศดีได้ลมเย็น
เออบรรยากาศดีเพิ่นนอนหลับ
เที่ยว น้องชายก็มา มาหับเลยพี่น้องได้
เออสบายดีเด้อเอา
ไล่ไล่ยังกินอยู่เพื่อนน่ะ
ก้อยปลา
ก้อยปลาไปพี่น้องไปไปต่ออยู่อยู่ก้อยปลาอยู่เพื่อนเพิ่นมานำอยู่เพื่ออยู่แก่งอยู่ไอ้หมองไอ้
แกงกระเบา
แก่งแก่งเลยนะพี่น้อง นะ ไอ้คลิปนี้ก็ไม่ยังแล้วพี่น้องเออศิลาพี่แล้วหนอมไปก่อนไปต่อกันอยู่เพื่อนเนาะ ไปต่อคลิปน้องนัดเพิ่นสิเฮ็ดก้อยปลาพ่อหวันสิเฮ็ดก้อยปลาให้กินอยู่พุ่น โอเคพี่น้องบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ โอเคบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง